คนแน่นจริงๆ อยากจะพูดซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฮั่วไช้มากๆเลยครับ ไม่สู้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ JODD FAIRS นะฮะ อยู่กับพี่ชายของผมแล้วก็บลูนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเล่นนะครับ เพื่อหาอะไร ลงท้องนิดหน่อยเผื่อมีของหวานนะครับ
ถามพี่กันยัง
แต่ว่าไม่มีของหวานนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายเองครับ ผมไม่ได้เอาตังค์เขาอีกแล้ว
ที่ผมพูดแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ จะเป็นอะไร
กี่ปีกูไม่ดูเลย คัดลอกยังไง
มองกล้องหน่อย
มีน้ำเปล่าไหมอ่ะ
มี
เมื่อกี้พี่สั่งน้ำเปล่าไปแล้วนะ
โอเค
โอเคฮะ เราวันนี้เรามาเปิดคลิปแบบนี้ วันนี้เรามาที่บาร์บีคิวพลาซ่าอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างนะครับ ผมมากับพี่ชายของผมนะครับ แล้วก็บลูนั่นเอง
สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับนี่ครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับมีใครหิวบ้างครับมาดูคลิปนี้เร็วนี่ครับผมพามากินบาร์บีคิวพลาซ่าอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างนะครับเนี่ยฟังเสียงเร็วฟังเสียงจากหม้อ
รู้อยู่แล้ว แซลมอนของกัน พี่กันกินปลาหมึกปะ
ผมเชื่อนะว่าถึงตอนนี้ต้องมีคนหิวแน่นอนไม่เป็นไรครับถ้าหิวนะครับก็อย่าลืมไปแวะกินได้นะครับที่บาร์บีคิวพลาซ่าอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างนั่นเองนี่ครับมาดูพี่ชายผมก่อนนะครับนี่ครับมีการวางเนื้อ กูก็น่าจะอิ่มนะครับนี่เดี๋ยวผมโชว์นี่ครับ หมูเน้นๆนะครับ เน้นๆจริงๆครับถ้าใครดูคลิปนี้ตอนดึกผมเชื่อเลยว่าจะต้องหิวแน่นอนโอ้โหดูครับ3ชั้นนะครับ มันๆทั้งนั้นเลยมาลองกินกันงอม นี่ครับแซลมอนแซลมอนอีกทีอีกที เน้นๆเต็มปากเต็มคำไปเลยในตอนที่ผมกำลัง voice over อยู่ตอนนี้ครับผมดูไปผมก็หิวไปอยากกลับไปกินจริงๆครับโอ้โหเนื้อ medium rare medium rare จริงๆฉ่ำมากครับอีกทีงอม ผมคิดว่าน่าจะฉ่ำจริงๆครับเดี๋ยวมาดูอีกทีโอ้โหดูครับดูเนื้อผมเป็นสายเนื้อนะใครเป็นสายเนื้อแบบผมต้องไปครับต้องไปลองอีกทีอีกทีอีกทีกินหน่อยกินหน่อยงอม มีการสมูทด้วยครับโอ้โหอยากกลับไปกินจริงๆ
ตอนนี้คือแน่นมากครับ อิ่มจริงๆ
มันก็ควรจะต้องอิ่มแหละถ้าไม่อิ่มเนี่ยก็ไม่รู้จะมีใครจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
ต้องขอขอบคุณ my brother มากครับ ที่เป็นผู้มีเกียรติสำหรับมื้อนี้นะครับ
เป็นยังไงมั่งครับทุกคนมีใครหิวไหม <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปที่ JODD FAIRS กันต่อเลย
ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้คนเยอะมากครับ คนแน่นจริงๆสงสัยน่าจะแน่นทุกๆวันนั่นแหละ แต่ผมคิดว่าวันที่เรามาวันนี้แน่นกว่าวันที่แล้วเมื่อนานมาแล้วที่เราเคยมานะครับ ตอนนี้นะครับเห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลยครับ ตอนนี้เราต้องตามล่าหาไอติมทอดก่อนนะครับ อยากของทอดแบบหวานๆ ตลาด JODD FAIRS นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 โซนอย่างชัดเจนครับ โซนช้อปปิ้งครับ แล้วก็โซนอาหาร ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนจะไปแน่นตรงที่โซนอาหารมากกว่านะ ส่วนโซนช้อปปิ้งก็มีบ้างเป็นหย่อมๆ ช่วงที่เรามากันนะครับ ก็จะมีแต่ทัวร์จริงนะฮะ มีทัวร์เยอะแยะมากมาย คงจงคงจริง เต็มไปหมดเลยครับ อยากจะพูดซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้มากๆเลยครับ คนแน่นมากจนร้อนระอุไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านเสื้อบาสเกตบอลเสื้อกีฬานะครับ เพราะว่าพี่การต้องการเสื้อบางอย่างนะครับ ใช่ไหมครับ เขาไม่อยากพูดอะไรเยอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นลิขสิทธิ์ พอผ่านร้านอาหารก็อยากกินนะครับ หิวอีกมาอีกแล้วสงสัยบาร์บีคิวพลาซ่าอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างนี่ยังไม่ย่อยนะครับ พอเข้าโซนอาหารแล้วแบบก็คนก็จะเยอะขึ้นนะครับ มันก็จะแน่นขึ้นและทำให้การเดินติดขัดนะครับ คือคนมันเยอะนะครับ แล้วก็ทุกคนเบียดผมนะครับ ตอนนี้บูอยากกินไอติมทอดนะครับ แต่ว่าเราหาไม่เจอสักทีใช่ไหมดูเคสไว้นะครับ ยิ้มหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ คุณได้ของอะไรหรือยัง ทำไมถึงไม่ซื้ออ่ะ
ห้องปวดฉี่มาก
ปวดฉี่มากแล้วเกี่ยวอะไรกับไม่ซื้อ มีบางอย่างเกิดขึ้นครับ เราพาบูมา เข้าห้องน้ำนะครับ เพราะว่า เขาอั้นฉี่อยู่นะครับ หลังจากที่เรากินบาร์บีคิวพลาซ่าเสร็จเขาก็ อยากเข้าห้องน้ำแต่ว่าผมลืมพาเขาเข้าห้องน้ำ แล้วก็อั้นมาจนไม่ไหวครับ ต้องเลยมาเข้าห้องน้ำที่ตึกยูนิลิเวอร์นั่นเองครับ
ตอนนี้อะไรเขาบอกว่าเขาจะรีบใส่กระเป๋า
นี่ครับ โดนเมียงอนนะครับ หน้าเสียเลยครับ ขอดูหน้าหน่อยครับ ยังสู้ไหมครับสู้ไหม ไม่สู้นะครับไม่สบอารมณ์ตอนนี้ต้องการอาบน้ำมากเลยครับ ร้อนระอุไปหมดแล้วเป็นไงบ้างครับบู ดีไหมครับ สุดท้ายนะครับเราก็มาจบที่ร้านน้ำหวานนะครับเพราะว่ามีบางคนจะต้องรีบกลับบ้านนะครับเดี๋ยวโดนเมียตีนะครับกลัวกลัวตอนนี้เขากลัวอยู่ใช่ไหม ตอนนี้พี่ผมกลับบ้านไปแล้วนะครับ แต่ว่าบลูอ่ะเขามีความพยายามอย่างสูงที่เขาจะต้องกินไอติมทอดให้ได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็มาจบที่ไมโลโชว์หน่อย โชว์ไมโลหน่อย